欢迎来到中文课小学一年级ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาจีนค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้มาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ฟู่สีฝานอี้ฉือ ทบทวนคำตรงกันข้ามนะคะ接下来是小游戏ต่อไปนะคะ เราไปเล่นเกมกันค่ะ同学们准备好了吗พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย จิ้ว จิ้ว ตรงกับพินอินในข้อใดเอ่ย是第二个ตัวที่สองค่ะ同学们答对了吗เด็กๆตอบถูกกันไหมเอ่ยหาวหาว ตรงกับพินอินในข้อใดคะ是第三个คำที่สามนั่นเองค่ะ พัง พัง ตรงกับพินอินในข้อใดเอ่ย同学们还记得吗เด็กๆยังจำได้กันไหมเอ่ย是第一个ตัวที่หนึ่งค่ะ ตอบถูกกันไหมเอ่ย答对了吗快快ตรงกับพินอินในข้อใดเอ่ย同学们想一想เด็กๆลองคิดก่อนนะคะ是第三个คำที่สามนั่นเองค่ะ谁答对了拍拍手ใครตอบถูกแล้วตบมือให้ตัวเองค่ะกวนกวน ตรงกับพินอินในข้อใดคะ同学们想一想看看你猜得对不对ลองคิดดูก่อนนะคะ ดูซิว่าลูกเนี่ยจะตอบถูกกันไหมเอ่ย是第一个谁答对了呢ใครตอบถูกบ้างเอ่ย真棒เยี่ยมมากเลยซินซิน ตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะ同学们想一想ลองคิดดูนะคะ 是第三个คำที่สามนะคะ จิ้ว จิ้ว แปลว่า เก่านั่นเองค่ะ มั่น มั่น ตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะ同学们还记得吗เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ย第一个อันที่หนึ่งนะคะ快快แปลว่า เร็วนั่นเองค่ะ坏坏ตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะ同学们记得了吗เด็กๆจำได้กันหรือยังคะ是第二个คำที่สองนั่นเองค่ะ谁答对了呢มีคนตอบถูกไหมเอ่ย瘦瘦ตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก是第一个胖胖แปลว่า อ้วนนั่นเองค่ะ最后一题ข้อสุดท้ายนะคะ 开开ตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะ很容易ง่ายมากเลย是第三个คำที่สามนั่นเองค่ะกวนกวนแปลว่า ปิดนั่นเองค่ะ今天的生词我们就复习完了，同学们都记得了吗？คำศัพท์ในวันนี้เราก็ทบทวนไปทั้งหมดแล้วนะคะ เด็กๆจำกันได้หรือยังเอ่ย如果不记得，同学们别忘了回去复习。ถ้ายังจำไม่ได้นะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะคะ没有作业แปลว่าอะไรเอ่ย是什么呢แปลว่า ไม่มีการบ้านนะคะ今天时间到了ก็หมดเวลาแล้วค่ะ同学们老师要跟你们说再见了老师ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย。